ครับสวัสดี อีกครั้งนะครับสำหรับการ present สรุปผลนะครับ กลุ่มผม เป็นกลุ่มที่1นะครับ ก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็น Sky Chef Catering นะครับเนื่องจากว่าให้สอดคล้องกันกับ มีเชฟประจำบนเที่ยวบินด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ผู้โดยสารเนี่ย เกิดความประทับใจแล้วก็เกิดความเชื่อถือในอาหารที่รับประทานด้วยครับ ทีนี้ก็ไล่มาตั้งแต่กิจกรรมแรกนะครับ คือการบินเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องของวิวัฒนาการตั้งแต่แรกเริ่มเนื่องจากว่าตอนที่มีการคิดค้นเครื่องบินเนี่ยครับก็จะเป็นการคิดค้นเครื่องบินที่เป็นขนาดเล็กแล้วก็พิสัยในการ เดินทางเนี่ยก็ยังเป็นพิสัยใกล้อยู่ต่อมาก็มีการปรับปรุง พัฒนาเครื่องบินให้มีความทันสมัยมากขึ้นก็มีการเดินทางได้ไกลมากขึ้นขนาดของตัวเครื่องบินเนี่ยครับก็สามารถที่จะบรรจุผู้โดยสารได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้การเดินทางเนี่ยก็เดินทางในระยะที่เป็นระยะไกลๆได้ด้วยครับ ซึ่งเมื่อมีการ เดินทางในระยะทางที่ไกลๆจำนวนชั่วโมงในการเดินทางเนี่ยนานนะครับก็จะทำให้ มีผลตามมาก็คือเรื่องของ ความรู้สึกหิวของผู้โดยสารนะครับก็มีเป็นวิวัฒนาการมาอีกเป็นลำดับชั้นก็คือเดิมก็มีการเสิร์ฟที่เป็นอาหารที่เป็นอาหาร ที่เป็นมื้อเบาๆก่อนนะครับแล้วก็มีวิวัฒนาการกันมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เข้าสู่ขั้นตอนในกลุ่มผมเลยนะฮะคือการ ทำเรื่องของครัวการบินเนี่ย เดิมเนี่ยครับมันก็ต้องมาจากทางสายการบินกับทาง ผู้โดยสารก่อนเนื่องจากว่าสายการบินเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักในเรื่องของการขนส่งทางอากาศนะฮะเนื่องจากว่าผู้โดยสารเนี่ยก็ต้องติดต่อซื้อตั๋วกับทางสายการบินส่วนในเรื่องของ ครัวการบินเนี่ย ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเหมือนกัน ในการเดินทางแต่ว่าเป็นปัจจัยที่รองลงมาเนื่องจากว่าผู้โดยสารเนี่ยมุ่งเน้นเรื่องของการเดินทางก่อนส่วนการทานอาหารก็จะเป็นส่วนที่เสริมเข้ามาในการบินนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่ทำรายได้ให้กับทางสายการบินได้อยู่ในระดับหนึ่งด้วยครับ ทีนี้แนวคิด นะครับในเรื่องของ การทำสายการบินแล้วก็การทำครัวการบินเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าผู้โดยสารเนี่ยเดิมทีก็ต้องมาเช็คอินกับทาง มีการซื้อตั๋วจองตั๋วกับทางสายการบิน แล้วก็มีวิวัฒนาการในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ สามารถที่จะออนไลน์ สามารถที่จะสอบถามอะไรได้ด้วยในขณะที่เป็นการจองตั๋วนะครับ ก็จะทำให้รู้ว่าผู้โดยสารเนี่ยมีความต้องการอาหารในลักษณะใดบ้าง แล้วก็มีการเดินทางในช่วงเวลาใดบ้าง ซึ่งสายการบินเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการกำหนดเมนูอาหารกำหนดในเรื่องของ เวลาในการเสิร์ฟอะไรทั้งหมดนะครับ ตามที่ได้เรียนมาแล้วก็จะมีอยู่หลาย ๆ หัวข้อ คือระยะทางเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เส้นทางไปที่ไหน ระยะเวลาในการเดินทางเท่าไหร่ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่นำมาใช้ในการดูเรื่องอาหารด้วยนะครับ ทีนี้มีแนวคิดก็คือว่า ของกลุ่มผมเนี่ยเน้นเรื่องของการบริการให้เกิดความประทับใจอย่างสูงสุดเลยนะครับสำหรับ ที่เป็นแบบพรีเมียม แล้วก็ในชั้นที่เป็น First Class แล้วก็เป็น Business Class นะครับ ขณะเดียวกันก็ยังรักษามาตรฐาน ในชั้นของ Economy Class ด้วย โดย ให้ครัวการบินเนี่ยจัดอาหารสำหรับ First Class และ Business Class นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Economy Class เนี่ยมองไปในรูปแบบของเป็นบริษัทย่อยซึ่งประกอบการ อีกรายหนึ่ง สำหรับหาอาหารให้กับในชั้นของ Economy Class นะครับ เพื่อลดในเรื่องของ ครัวการบินลดในเรื่องของเวลาแล้วก็ พนักงานในการดำเนินการนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็ชั้น Economy เราก็ยังคงไว้ถึงมาตรฐานแล้วก็การยอมรับจากผู้โดยสารในชั้นนั้นด้วยนะครับ ทีนี้แนวคิดนะครับ ก็จะ มองในเรื่องของมีเชฟ สำหรับเที่ยวบินนั้นด้วย เนื่องจากว่าเชฟเนี่ย มีผลในด้านของจิตวิทยานะครับ ถ้าเกิดเราทานอาหารแล้วมีเชฟมาคอยอำนวยความสะดวกมาคอยอะไรแนะนำอะไรทั้งหมดเนี่ยแล้วก็อธิบายเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความน่าเชื่อถือ แล้วก็คิดว่ามันมีความปลอดภัยถูกตามหลักมาตรฐานได้มากขึ้นด้วย แล้วก็ มีเรื่องของ เราจะเน้นในเรื่องของมีเคาน์เตอร์ขายที่เป็นอาหารบนเครื่องได้ด้วยนะครับสำหรับชั้น Economy Class เนื่องจากว่าอาหารที่เราเสิร์ฟในชั้น Economy Class เนี่ย มันจะเป็นอาหารชุดที่เป็นชุดเดียวอะไรเงี้ยทำให้ผู้โดยสารบางคนเนี่ยมีความต้องการที่ไม่เท่ากันนะครับ บางคนก็อยากต้องการอาหารเพิ่ม คือลักษณะของบุคคลไม่เหมือนกันด้วยครับ ความต้องการความปรารถนาอะไรก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เน้นที่มีการขายเสริมบนเครื่องได้ด้วย แล้วก็มีการออกแบบเครื่องให้เป็นลักษณะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับขายที่เป็นทั้ง snack bar แล้วก็ขายเป็น พวกน้ำพวกอาหารได้ด้วยครับ แล้วก็ในชั้น First Class เนี่ยนะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการทานอาหาร คือมองไว้2แบบคือในชั้น First Class เนี่ยเขาจะมีที่นั่งส่วนตัวของเขาที่ดูหรูหราดูอำนวยความสะดวกได้ดีอยู่แล้วแต่เราก็จะมีการปรับปรุงให้เป็นห้องอาหารเพิ่มขึ้นได้ด้วยครับเนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่อยากจะทานอาหารจำเจในที่ของเขาก็อาจจะเป็นทานที่เป็นห้องอาหารที่เราจัดสถานที่ให้เป็นวิวเป็นธรรมชาติและมีเสียงมีสิ่งที่บำบัดให้เกิดความรู้สึกทานอาหารอย่างมีความสุขนะครับ ในส่วนของ การ ด้านครัวการบินนะครับเนื่องจากว่าเราต้องเดินทางไปยังสนามบินที่อยู่ของประเทศอื่นๆเนี่ยที่เป็นลักษณะเป็นลองฮอเนี่ยเราจะเตรียมอาหารไปสำหรับเที่ยวบินตอนขากลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะติดปัญหาเรื่องของสถานที่จัดเก็บแล้วก็ระยะเวลาในเรื่องของ การเก็บอาหารด้วยเราก็เลย ทำในลักษณะของ MOU ร่วมกับ ครัวการบินของประเทศ คู่ค้านะครับผมใช้คำว่าคู่ค้าเนื่องจากว่า เป็นอาจจะทำเป็นลักษณะเป็นสัญญากันว่าเราเดินทางไปยังประเทศคุณเราก็จะรับ อาหารที่เป็นของครัวการบินของประเทศคุณมาในขากลับแล้วก็คุณก็มาประเทศเราก็รับอาหารที่เป็นครัวการบินจากประเทศเราเนี่ยในช่วงขากลับเหมือนกันนะครับ ซึ่ง เราก็จะเน้นในเรื่องของถ้าเป็นของเมืองไทยเราก็จะเน้นอาหารที่มีคุณภาพของเมืองไทยแล้วก็เป็นที่ ชื่นชอบของคนต่างชาตินะครับอย่างเมนูที่เป็นต้มยำกุ้งเป็นผัดไทยอะไรเงี้ยครับก็จะ ประยุกต์ให้เข้ากับวัฒนธรรมต่างชาติด้วยแล้วก็เน้นกลิ่นรสชาติอะไรที่เป็นแบบไทยๆผสมเข้าไปด้วยครับ แล้วก็ถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยเราก็ จะใช้อาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศนั้นๆด้วยครับ แล้วก็เราก็จะมีการเสริมเรื่องของการนวดแพทย์แผนไทย นวดแบบแผนไทยนะครับเนื่องจากว่า บนเครื่องเนี่ยถ้าเป็น ลองฮอเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของระยะเวลาที่เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือความตึงเครียดอะไรเงี้ยเรามองว่าการนวดแผนไทยเนี่ยเคยศึกษาไปว่ามันมี การผ่อนคลายได้ด้วยแล้วก็รู้สึกสบายคลายเส้นอะไรได้ด้วยแล้วก็ เกิดรายได้ขึ้นได้ด้วยครับ <laughs> อย่างผมเคยดูเยอรมันเนี่ยเขาจะชอบนวดแผนไทยเยอะแล้วก็คนไทยก็ไปเปิดที่เป็นร้านที่เป็นนวดอะไรที่เยอรมันเยอะนะฮะ แล้วก็ครัวการบินเนี่ยนอกจากทำอาหารให้กับทางสายการบิน ที่เขาสั่งมาแล้วเนี่ยครับก็ยังสามารถทำให้กับสายการบินที่เป็น charter flight แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีธุรกิจอื่นที่สอดคล้องได้ด้วยอย่าง งานรับ ซักล้างงานเกี่ยวกับ อย่างผมมองว่าการเก็บขยะของเครื่องบินที่เกิดจากส่วนอื่นนะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องของการคิด จากเครื่องบินได้ด้วยจากสายการบินได้ด้วยเหมือนกันเพราะเราก็ดำเนินการเก็บขยะให้เขาแล้วก็ ตัวขยะเนี่ยเราก็ทำให้เกิดรายได้ได้ด้วยเหมือนกันจากการที่แยกขายขยะอะไรพวกนี้ครับ แม้แต่เรื่องของ งานจัดเลี้ยง จุดที่เป็นของ อาหารของเราเนี่ย เราต้องเน้นในเรื่องของอาหารทั้งถูกปากถูกหลักอนามัยแล้วก็มีมาตรฐานแล้วเนี่ยรสชาติเนี่ยก็ต้องเป็นรสชาติที่คนทั่วไปชิมแล้วต้องติดใจเลยครับเพราะว่าเราก็จะเน้นว่าเป็นครัวของโลกได้ด้วยตามคอนเซปต์ด้วยนะฮะ ซึ่งเราก็พออาหารติดใจเนี่ยใครกล่าวถึงเราก็สามารถที่จะทำในเรื่องของธุรกิจด้านงานจัดเลี้ยงตามโรงแรมตาม หรือไม่ก็งานแต่งงานอะไรเงี้ยได้ด้วยซึ่งก็เป็นชื่อว่าเป็นการแต่งงานในมาตรฐานครัวการบินอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ในส่วนของ การเริ่มครัวการบินอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของแผนระยะยาวแผนระยะกลางแผนระยะสั้นนะครับทีนี้แผนในเรื่องของแผนระยะยาวเนี่ยมันก็จะมองในเรื่องของ การ เช่าพื้นที่เพื่อดำเนินการครัวการบินเนี่ยครับเราก็มองว่า สถานที่ที่ใกล้สนามบินที่สุดเนี่ยก็จะมีประโยชน์กับเราก็อาจจะไปเช่าในพื้นที่ระยะเวลาสักประมาณ 10-20 ปีนะครับ เพื่อ ได้ทำเลที่อยู่ใกล้กับสนามบินที่สุดเพราะมีประโยชน์ในเรื่องของ การขนส่งตัวอาหารเนี่ยไปยังเครื่องบินนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ได้สถานที่เราก็ต้องมีเรื่องของการออกแบบก่อสร้างครัวการบินให้สอดคล้องกับหลักทางวิศวกรรมแล้วก็มาตรฐานด้วยครับเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของอุตสาหกรรมทางด้านอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงแล้วก็มีอุตสาหกรรมในด้านของ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการซักล้างการประกอบอาหารเลยด้วยครับก็ต้องออกแบบให้ได้มาตรฐาน ก็ของอะไร เดี๋ยว เมื่อวานที่ว่าเป็น แผนระยะกลางนี่คืออะไรนะ เดี๋ยวแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างขององค์กรนะครับก็จะมี ในส่วนของ งานด้านครัวการบินก็จะมีเรื่องของ ก็จะแยกออกมาเป็นส่วนนะครับส่วนที่เกี่ยวกับ on board ก็จะมีเชฟแล้วก็ผู้ช่วยเชฟนะครับแล้วก็พนักงานต้อนรับที่ทำหน้าที่ให้บริการข้างบนนะครับในส่วนของภาคพื้นเนี่ย ก็จะมีฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คือฝ่ายจัดซื้อฝ่ายบริการด้านการขนส่งฝ่ายบัญชีและการเงินนะครับแล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับด้านการจัดการด้านอาหารก็คือประกอบอาหารแล้วก็เก็บรักษาอาหารอะไรเงี้ยครับ ส่วนของอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ quality control นะครับก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของอาหารซึ่งก็รวมถึงการดำเนินการตามมาตรฐาน HACCP ที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ ส่วนของหน้าที่ของแต่ละฝ่ายนี่ผมจะ ขอกล่าวถึงนิดนึงนะครับ ก็จะมีเรื่องของเชฟเนี่ยก็ ดำเนินการอยู่ข้างบนเครื่องด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ดูแลในเรื่องของมาตรฐานการผลิตอาหารด้วยนะครับ ซึ่งก็มีทั้งเชฟแล้วก็เป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นพนักงานทั่วไปครับ แล้วก็ ฝ่ายจัดซื้อก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการจัดซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆโดยอาจจะเป็นเรื่องของการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกับทางผู้ประกอบการที่มีวัตถุดิบนะครับ แล้วก็ฝ่ายเรื่องของการขนส่งก็มีหน้าที่ในเรื่องของการลำเลียง อาหารวัสดุอุปกรณ์ไปใช้ที่เครื่องบินนะครับ ส่วนฝ่ายบัญชีการเงินก็จะมีหน้าที่ในเรื่องการ ดำเนินการ การเงินรายรับรายจ่ายนะครับฝ่ายจัดการอาหารก็มีหน้าที่ในเรื่องของรับข้อมูลอาหารจากทางสายการบินแล้วก็จัดระบบการประกอบอาหาร แล้วก็ประสานกับฝ่ายจัดซื้อในเรื่องของการหาวัตถุดิบด้วยนะครับส่วนงานด้านควบคุมคุณภาพเนี่ยก็มีหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมคุณภาพของอาหารแล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ในส่วนของแผนระยะ กลางเมื่อกี้ที่กล่าวถึงไปเมื่อครู่นะครับก็เป็นในเรื่องของ การผลิตอาหารในแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับซึ่ง จะกล่าวแค่ผิวเผินก็พอนะครับเพราะว่ามันลงลึกในรายละเอียดและเสียเวลานานครับ <laughs> แล้วก็ตัวอาหารในระยะกลางเนี่ยคือ อาหารคงเหลือเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่คือจัดผลิตเพิ่มขึ้นเอาไว้ประมาณ5 หรือ 10% นะครับส่วนอาหารที่เหลือก็จะไม่ได้นำมาใช้เนื่องจากว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ทีนี้เอาขึ้นชัด ทีนี้ในส่วนของการดำเนินการนะครับผมขออธิบายตามแผนผังเลยนะครับก็คือ ลูกค้าก็คือผู้โดยสารเนี่ยครับ เมื่อมีการดำเนินการจองตั๋ว เขาก็จะจองตั๋วทางสายการบิน ก็จะรับข้อมูลการจองตั๋วทั้งหมดว่าผู้โดยสารเนี่ย จะเดินทางไปที่ไหน เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็สามารถให้ผู้โดยสารเนี่ยที่เป็นชั้น First Class เขาก็หรือ Business Class เนี่ยครับก็สามารถที่จะเลือกเมนูอาหารในช่วงที่เป็น อาหารมื้อหลักหรือว่า เป็นเฉพาะที่เป็นลักษณะเป็นการเดินทางระยะไกลครับที่เป็น long haul ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสายการบินก็จะมา สั่งเป็น ออเดอร์กับทางครัวการบินนะครับว่า ต้องการอาหารจำนวนเท่าไหร่ชนิดไหนบ้าง ทางครัวการบินเมื่อได้รับออเดอร์ปุ๊บเนี่ย ก็มีการ เรียกว่ามีระบบบริหารจัดการนะครับก็คือมีการหาวัตถุดิบ หาที่เป็นพวกภาชนะอะไรทั้งหมดนี้ด้วยที่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยครับซึ่งภาชนะเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็มีมาจากสายการบินที่เขาใช้บริการกับเราเองอยู่แล้วซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีโลโก้อะไรของเขาซึ่งได้แยกเอาไว้ต่างหากอยู่แล้วด้วยครับ ซึ่งการจัดหา วัตถุดิบตัวนี้ครับผมมองไว้2กรณีก็คือว่าในกรณีที่ยังไม่มีผู้ดำเนินการจัดหาที่เป็นรายย่อยเนี่ยผมก็จะมองว่าทางครัวการบินเนี่ยดำเนินการก่อนก็คือ ไปทำสัญญากับทางผู้ผลิตที่เป็นวัตถุดิบนะครับก็อาจจะเป็นผู้ปลูกผักหรืออะไรเงี้ยครับที่มีแหล่งปลูกผักรายใหญ่ๆนะครับหรือไม่ก็ถ้าเป็นอาหารที่เป็นพวกเนื้อก็จะเป็น ที่เขาผลิตเยอะๆก็เป็นพวก CP หรือไงเนี่ยครับเบทาโกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ทำสัญญาในลักษณะที่ให้เขาเนี่ย มีสต็อกส่งของให้เราได้แน่นอนแล้วก็ มาส่งไอตัววัตถุดิบเนี่ยให้เราถึงครัวการบินเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางครัวการบินก็ดำเนินการในเรื่องของการผลิต เป็น product ออกมาก็คือเป็นอาหารแต่ละชนิดออกมานะครับเมื่อผลิตเสร็จ ก็ทำ ตามกระบวนการก็คือนำเข้าผ่านระบบอะไรเรียบร้อยก็นำเข้า สายการบินโดยการขนส่งนะครับ แล้วก็ทำการนำเข้าไปสู่ ห้องของ เครื่องบินนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีการนำเสิร์ฟให้กับผู้โดยสารนะครับ ส่วนของที่เป็น ชั้นที่เป็น Economy Class เนี่ยครับเราก็ ใช้เป็น จ้างเขาผลิตโดยเฉพาะขึ้นมาอย่าง มองว่าเป็น SMP หรือไม่ก็เป็น CP อะไรเงี้ยเป็นผลิตอาหารเฉพาะคลาสนี้ออกมาเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องมีอาหารที่ได้รับการรับรองมาตรฐานด้วยแล้วก็ภาชนะบรรจุเนี่ยก็ต้อง มีมาตรฐานมีการรับรองว่าปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ ต้องให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจด้วยเพราะอาจจะเกิดความรู้สึกถึงความแตกต่างกันในตัวผลิตภัณฑ์อาหารนี้ได้ด้วยนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็ หากมีผู้ประกอบการรายย่อยนะครับซึ่งเขาเนี่ยสามารถจัดหาวัตถุดิบให้แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการขนส่งให้ด้วยเนี่ยครับ ก็จะเป็นการจ้างเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะครับทำในด้านของโลจิสติกทั้งหมดทั้งการเก็บคลังสินค้าการจัดหาวัตถุดิบแล้วมาส่งให้เราแล้วก็นำไปส่งให้ที่ตัวเครื่องบินเลยครับตัวนี้ก็จะมองว่า เราก็จะลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยซึ่งอาจจะเกิดบริษัทใดบริษัทหนึ่งขึ้นมาในอนาคตที่รับผิดชอบด้านนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ ตัวรายได้ที่เกิดขึ้นเสริมเนี่ยผมก็ได้กล่าวไปเมื่อครู่แล้วนะครับก็จะเกิดจากเรื่องการซักล้างขยะหรือเศษอาหาร การเก็บขยะออกจากสายการบินอะไรเงี้ยครับ แล้วก็บริการเสริมพิเศษที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจนะครับ ซึ่งนอกจากมีเรื่องของมีเชฟบนเครื่องบินแล้วนะครับ แล้วก็ ห้องอาหารเนี่ยเราก็ออกแบบให้พิเศษขึ้นให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจนะครับ แล้วก็มีผลไม้ อาจจะตกแต่ง